เอาละครับผมสวัสดีกันด้วยนะฮะวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งกับเกม Dragon Ball Z Dokkanbattle นะครับวันนี้มีด่าน Redzone บูฮังอัปเดตเข้ามาก็เดี๋ยวเรามาลองลุยกันนะ Redzone บูฮังมาจริงอย่างที่ผมได้คิดเอาไว้เลยนะฮะเพราะว่าถ้าเป็นบูเด็กเนี่ยมันก็คงจะไม่มาคือเอาแค่ตัว แอล อาร์ มันก่อนเลยคือไอ้บูเด็กเนี่ยเกมแม่งเปิดมาเก้าปีจะเข้าปีที่สิบแล้วนะนี่ไม่มีเป็น แอล อาร์ เลยครับคือราศีแม่งแบบ <laughs> ตัวอย่างบูเด็กอะเป็น last boss ของภาค Z อะ คือพาแบบว่าจะบอกภาษีราศีแม่งเป็น แอล อาร์ จัดๆยังไม่เคยมีสักตัว คือแบบว่าตัวละครอื่นๆได้เป็น แอล อาร์ กันหมดแล้วครับบูเด็กยังไม่มีเลยงั้นก็ไม่แปลกใจทำไมเราถึงไม่ได้คิดว่าจะมีบูเด็ก Redzone เข้ามาในเร็วนี้ผมคิดว่าจบกิจกรรมอ่ะก็ไม่น่าจะมีบูเด็กเข้ามาหรอกต้องรอในกิจอื่นก่อน <laughs> รอในธีมพวกแบบที่มันมีบูซาก้ามาเกี่ยวข้องอ่ะเออไม่แน่สิบปีอาจจะเกี่ยวกับบูซาก้าก็ได้แบบย้อนกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะผมคิดว่ามันคงจบแค่ด่าน Redzone บูฮังก่อนอ่ะตอนเนี้ยเพราะว่ามันก็คงไม่ได้มีอะไรอัปเดตเข้ามามากมายกว่านี้แล้วนะเอาเป็นว่าช่างมันเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันดีกว่านะครับ สำหรับด่าน Redzone บูฮังด่านที่สามอันนี้เนี่ยมันจะมี mission ด้วยนะให้เราใช้ทีม Powerful Compact ในการเล่นผ่านอันนี้ก็คือหน้าตาทีมที่ผมจัดมาเป็นทีมแบบนี้เป็นทีมของโกคูศึกชิงเขียวนะครับเพราะว่ามันนำ Powerful Comeback ได้ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้มีโกคูศึกชิงเขียวก็ใช้โกคูนกก็ได้ผมลองเล่นไปแล้วรอบหนึ่งแล้วก็ออกรีใหม่นะไม่ได้ตายหรือว่าอะไรมาลองเชิงเฉยๆว่าด่านเป็นหน้าตาไงบ้างเพราะเดี๋ยวจะ spoil ตัวเองเอาล่ะเดี๋ยวมาลองลุยกันว่าบูฮัง Redzone จะเป็นยังไงนะครับ มา คือเปิดมาเนี่ยที่ผมเล่นครั้งก่อนน่ะที่ผมเข้าไปแล้วก็ออกอ่ะ คือรู้เลยว่าด่านแม่งปั่นแน่ๆ <laughs> พอแค่เริ่มต้นมาเนี่ยเนี่ยเจอกับไอ้ร่างบูเทงเนี่ยครับมันก็สามารถที่จะซิลไม้ตายได้แล้ว คือมันจะเป็นการสุ่มซิลไม้ตายฝั่งเราหนึ่งตัวในทุก turn เลยแล้วก็ไอ้นั่นด้วย อ่าลดเลือดเรา หกหมื่น ทุก turn ที่มันโผล่ออกมานะฮะแย่มาก มาดูซิว่ามันจะซิลไม้ตายลงที่ใครนะครับไม่อยากให้โดนฮังลำดาบมากเพราะว่าฮังลำดาบเราต้องยิงไม้ตายอย่าซิลฮังนะไปซิลใครก็ได้ที่ไม่ใช่ฮังซิลโกเอต้าก็ได้ซิลบารัก ถ้าเป็นบารักนี่ก็แอบน่ากลัวเพราะว่าแม่งแพ้สีในตอนนี้ด้วย แต่ก็ได้แหละโดนเตะช่องนึงก็คงจะไม่เจ็บ ไม่เจ็บบ้าเลยตัวแม่ง defense อย่างน้อยเลยตั้งต้นแสนเดียว ไม่ได้ยิงไม้ตายคือไม่ถึกด้วยไงเออ ไอ้เหี้ยแย่แล้วอันนี้ผมกลัวมากเลยว่ะถ้าเป็นอย่างนี้คือตายได้เลยถ้าเกิดไม่ใช้เทมอ่ะ เพราะบารักมันทำตายได้จริงๆต่อให้เป็นดานโดนเตะธรรมดาแต่ว่าโดนเตะธรรมดาที่แพ้สีแล้วก็ defense อย่างน้อยเลยอ่ะ ด่านมันคงแบบว่า ด่านสมัยใหม่ด้วยอ่ะ น่าจะโดนเตะมาหลัก สี่แสน up สามแสน up ได้ง่ายๆเลย ดังนั้นอาจจะต้องใช้ไอเทมอันนี้ มันช่วยไม่ได้ผมต้องใช้ป่ะ คือยังไงก็ตาย ถ้ามันโดนโจมตีปกติ ไม่นับว่าโดนตีไม่ตายใส่แบบพวกฮังด้วย น่าโดนหลักแสนได้อยู่มั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่ะ ให้มัน stack ไปก่อนนะครับ เจ็ดล้าน ตีเบิ้ลไม้ตายได้ยิ่งดี ขอเบิ้ลเยอะๆ เบิ้ลธรรมดาแล้วหนึ่ง โอ้ไม่เอาเบิ้ลธรรมดา เอาเบิ้ลไม้ตายเดี๋ยวนี้ ธรรมดาอีกแล้ว <laughs> อีกรอบหนึ่งก็ธรรมดา ธรรมดาหมดเลย อะไรครับเนี่ย ปกติมันไม่ใช่อย่างนี้นะ เท่ากับว่าเราเรา fail โอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการเบิ้ลถึงสองครั้ง แย่มากเลยอะ <laughs> โอ้โห เวกาต้าตีเบิ้ลไม้ตายไปก็ถือว่าดีนะ จะได้รอเป็นร่างบูแล้วก็แบบเฉิดฉายทีเดียว อย่างน้อยก็ด่านคงไม่ได้ห้ามมาหลบใช่ปะล่ะ ห้าปีมันยังเล่นได้อยู่แหละ เพราะว่าแปลงร่างครั้งแรกมันหลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง บาดัก โดนไม้ตายแน่เลยว่ะ ผมว่าไม่โดน เก้าหมื่น ก็โดนไม่ถึงขั้นแรงขนาดนั้น แต่ว่าเพื่อความชัวร์นะครับ เราไม่รู้หน้ารู้หลังว่ามันจะใส่ไม้ตายลงช่องไหนไง ก็การันตีไม่ได้ อืม เพราะถ้าเกิดเมื่อกี้ผมคิดว่าใช้ไอเทมโดน เก้าหมื่น แต่ถ้าเราไม่ใช้อ่ะ มันคงโดนประมาณหลัก สามแสน สองแสน ซึ่งก็ไม่ทำให้เราตายได้นะ ไม่ได้ทำให้เราตายหรือว่าอะไร เพราะเลือดทีมนี้มันเยอะอยู่ครับ เลือดทีม Powerful Comeback เนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลย ถ้าจัดดีๆคือไปหลัก เจ็ดแสน ง่ายๆเลยทีมมันอะเลือดเยอะมาก ตอนนี้เนี่ยด่านซิลไม่ตายใส่โกคูศึกชิงตัวเพื่อนนะฮะ ก็ให้ตัวเพื่อนเล่นช่องสามไปเลย ยังไงก็คือตัวละครเราเองดาวลุงแล้วนะ เพิ่งได้มา ไม่ได้มีโอกาสได้เล่นเลยนี่แหละ โอกาสที่ดีงามในการหยิบมาเล่นสำหรับโกคูศึกชิง หลังจากปลดดาวลุงไปแล้ว <laughs> ได้มาอย่างเยอะเลยไม่คิดจะได้ปลดลุงในตู้ที่ผ่านมา ไอ้บ้า เอาละไปครับ ข้อดีก็คือไอทีมไอทีม Powerful Comeback อะทีมมันเองอะตัวละครชุบชีวิตเยอะมากเลย เพราะว่าก็ตรงตามชื่อแคทอะมันเป็นแนวแบบว่าฟื้นกลับมาด้วยพลังเต็มเปี่ยม ส่วนใหญ่ก็ตัวละครชุบเนี่ยอยู่ในแคทนี้อยู่แล้ว แล้วไอ้พวกโกคูศึกชิงอะไรอย่างเงี้ยครับ มันสามารถได้รับผลเอฟเฟกต์ที่มันได้ buff ตอนชุบได้เลย จากการชุบของเพื่อนก็ได้ดังนั้นในทีมอย่างเงี้ยผมจะมีตัวละครชุบก็คือโกคูศึกชิง ทั้งตัวเพื่อนตัวละครเราเองแล้วก็มี แปด ปีด้วย ถ้าเราหาจังหวะให้ แปด ปีได้ชุบอะโกคูเขียวก็จะเก่งขึ้นมาทันทีเลย ทั้งเพื่อนทั้งเรานะครับทำให้ก็จะง่ายมาก หรือไม่ก็คือคุณสามารถใส่โกนกเข้ามาในทีมได้นะ ให้มันไปตายอะเพราะว่าโกนกต้องตายเองเพื่อให้มันได้กาดมาให้ ให้มันติดกาดถาวร อืม ต้องให้มันได้ตายเพื่อได้ติดกาด พอโกนกตายก็คือโกคูเขียวก็ได้อ่าพลังหลังจากชุบเหมือนกัน หมายถึงตัวร่างผมดำนะฮะศึกชิง นั่นแหละ ผมชอบตัวละครอย่างนี้มากที่ว่าแบบ คือตัวเองไม่ต้องตายก็ได้ ให้เพื่อนตายก็เก่งขึ้นขึ้นมาเหมือนกัน อืม รอบนี้แม่งซิลโกคูเบต้าเวอร์วาอีกแล้ว ยังดีที่มันไม่ได้ซิลฮังไป ก็ให้ฮังลำนะครับ เพราะว่าฮังเนี่ยน่าจะมี อะไรสำคัญมากในเกมนี้ แต่ไงก็คือหลังๆเกมโกฮังได้ลำแน่นอนครับให้มัน stack ไปเรื่อยๆแต่เมื่อกี้คือมันไม่ได้โจมตีไม่ตายเลยมันตีรอบเดียวอะดิไอ้บ้า กูแบบกูหงุดหงิดเลยอะ โอกาสในการเบิ้ล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงสองครั้งแต่ไม่มาเลย เท่ากับมันก็ได้แบบมันอันตอนนี้คือมัน stack ได้แค่รอบเดียวนะผมเสียดายมากเลยอะ damage หกล้านสามอืม ขอแบบ แก้มือนะรอบเนี้ยเอาไม้ตายมารัวหน่อยเออนั่นแหละ อย่างน้อยขอขั้นต่ำ turn หนึ่งสักสองไม้ตายต่อ turn ก็โอเคแล้วผมก็ happy แล้ว ไม่ต้องแบบว่าหนึ่ง turn ตีไม่ตายสามรอบสี่รอบก็ได้ขอหนึ่ง turn อะตีไม่ตายสองครั้งผมก็โอเคแล้ว แต่เมื่อกี้มันหนึ่ง turn ตีไม่ตายหนึ่งครั้งอะ อันนั้นไม่โอเคอย่างยิ่งเลย โอเครอบนี้แบบว่าคนละเรื่องกันเลยนะฮะรอบนี้เหมือนจะติดเบิ้ลไม้ตายตลอดเลยฮะ ดีถือว่าดีมาก เยี่ยมไปเลยโอเค เวต้าก็ตีต่อไปครับ เดี๋ยวรอน่าจะรอเข้าร่างบู phase หน้าได้อยู่มั้ง ไม่รู้ว่า phase หน้า damage จะพอค่าหรือเปล่านะครับ ไม้ตายอัดโกเยต้าไปแสนเจ็ดโอเค ถ้าเป็นอย่างนี้โกเบเบอร์บายมันจะรอดหรือเปล่าเนี่ย เอ่อยังไงดี โอ้อันตรายอันตรายมากๆมันมีกัน damage ติดตัวก็จริงแต่ defense มันน้อยอ่ะ หมื่นหกโอ้ยอย่างนั้นก็ได้อยู่รับทีละหมื่นเนี่ยรอดดูเลือดดิ <laughs> งั้นถือโอกาสที่ดีครับให้แปดปีชุบไปเลยคือผมไม่สนหรอกว่าจะเก็บไว้ใช้ phase ท้ายๆ late game หรือว่าอะไรแปดปีชุบนี่แหละ มันจะได้รีบ run ความสามารถของตัวโกคูนั่นไอ้เก้าโกคูศึกชิงนะครับไปเลยแปดปี แล้วก็ก่อนให้แปดปีตายแล้วก็ให้ เราก็จะให้ โอ้โหตอนนี้โกคูโกคูศึกชิง defense ห้าแสนครับตอนนี้ ไม่อยากจะเชื่อสายตา เอาละ อืม กลัวไม่ตายอะดิตอนเนี้ย กลัวไม่ตายกลัวอย่างหนึ่ง กลัวมันไม่ตายกลัวมันเกือบตายอะแต่มันไม่ตายอะ จริงที่ว่าเบต้ามันถึกแต่ตอนเนี้ยในเวลาเนี้ยครับเบต้ามันชนะสีอยู่แล้วก็มี defense สองแสน โดนเตะธรรมดาเข้ามาผมคิดว่าไม่น่าถึงแสนป่าวะด่านนี้มันดูไม่ได้ตีแรงขนาดนั้นด้วยอ่ะ รู้สึกนะ ถ้าเทียบกับด่านอื่นๆที่ผ่านมานะฮะ อ่ะถ้าไม่ตายก็ไม่เป็นไรก็ช่างมันแล้วกัน ก็ฆ่าไปเลย ให้มันฆ่าได้ก่อนก็ดีเหมือนกัน ไปครับโกคูหกล้านสี่ ตีเข้าสี ตบหน้ามันปรับ อืมเอาตีนตบหน้าด้วย <laughs> ไม่ใช่เอามือตบหน้านะเอาตีนตบ โอเคติดเบิ้ลฮะหกล้านเก้า damage กำลังคิดว่า damage ของตัวโกคูกับเบต้ายิงอย่างเดียวมันจะพอฆ่าหรือเปล่าเหมือนจะพอแล้วโกคูเบิ้ลรัวๆอย่างนี้เหมือนจะพอแล้วฮะ อย่างนี้คือน่าจะพอแล้วล่ะ โกคูแล้วเอาเรื่องมากเลยตอนนี้หลังจากปลดดาวลุงแล้วก็เบต้ายิงก็น่าจะตายครับมี sup จากบาดักด้วยแปดสิบเอ้ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ด ล้านตีเข้าสี น่าจะไหว ก็ถือว่าดีนะเพราะว่าจะได้ว่าเรายังไม่เสียชุบนะครับแล้วก็ยังไม่เสียร่าง standby ด้วยกลับมาใหม่ก็ให้เบต้ารอชุบได้ก็ดีเหมือนกันอืม ก็ดีไปอีกแบบหนึ่ง ทีนี้เกต้าเป็นร่างบูตามแผนนะครับ แปลงร่างครั้งแรกหลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เฟสต่อมามันหน้าตายังไงเอ่ย เจอกับบูฮังด้วยโอ้อันนี้ของจริงสินะ บูฮังทำอะไรได้ครับมาลองเช็คหน่อยสิ บูฮังบูฮังบูฮังโอ้โหลดเลือดมาถึงเปิดคืนมันก็ลดเลือดกูเลย <laughs> ไอ phase แรกมันลดไปหกหมื่น phase นี้ลดไปแสนสองกูถามจริงดิ ด่านหนึ่งเอ้ยสมัยใหม่ยุคสมัยใหม่ ทุกครั้งที่เริ่ม turn เสียเลือดฟรีๆแสนสองไอ้บ้า เฮ้ยคุณล้อผมเล่นหรือเปล่า เอาละ เอ่อไปเลยโกเอต้า หรือให้โกฮังโกฮังแหละโกฮังแท้งไปเลยอืมเล่นต่อไป ผมยังไม่รู้ไงว่าด่านมันถึกแค่ไหนอ่ะก็เลยไม่อยากเสี่ยงมากเท่าไหร่นะฮะ ปั๊บ ให้โกฮังตีเอา damage ไปด้วยจะได้แบบว่าเออแรงๆหน่อย อย่างน้อยก็ได้สร้าง damage ก็ดีเพราะคิดว่าคงไม่ได้จะตีเข้าแรงหรอกโกฮังมีการ์ดด้วยครับ สี่แสนตอนนี้ defense มัน โอเค ไม่ได้โดนอัดไม้ตายก็ถือว่าดีแล้ว เพราะผมก็เล่นครั้งแรกไงผมก็ไม่รู้ว่าถ้ามันโดนไม้ตายอัดเข้ามาเนี่ยมันจะพาให้โกฮังตายเลยไหม เพราะด่านอะไรอย่างเงี้ยมันมีเว้ย แบบว่าอย่าดูถูกนะ ตีธรรมดากับตีไม้ตายเนี่ยคนละเรื่องนะครับ เห็น defense สี่แสนมีการ์ดถ้ามันโดนไม้ตายเข้ามาหลักสามแสนก็ทับตายได้เลยอะเมื่อกี้ เราเลือดเหลือแค่แสนเดียวไงเฮ้ยแต่ด่านไม่กันลด damage เหรออู้ด่านโคตรเข้าทางโกฮังเลยอะ โกฮังนี่ก็เบิ้ลเก่งแถมลด damage ได้แล้วดูดิ ลดเข้าไปอย่างเงี้ยง่ายเลยเพราะว่าโกฮังลด damage ไปแล้วไม้ตายอัดเข้ามา เจ็ดหมื่น โอ้ง่ายเลยครับ นี่มันด่านขายโกฮัง ultimate ทั้งตัวเก่าตัวใหม่เลย <laughs> ไอตัวใหม่ก็ได้เรื่องของการชนะสีไงนี่เป็นสีสีแดงฮังใหม่เป็นสีฟ้าไอตัวเก่านี่ก็ได้ลด damage ช่วยทีม เออ ด่านขายฮัง mage นี่หว่าตรงตามเนื้อเรื่องแต่ในเนื้อเรื่องมันดูดฮัง mage ไปแล้วนะ ในเนื้อเรื่องฮัง mage ก็แพ้บูเทงด้วย แต่ว่าในเกมคือมันเก่งกับด่านนี้มากเลยครับเอาล่ะ ทีนี้ turn ต่อไปก็อย่างที่เราพูดไว้เนาะให้แปดปีได้ชุบได้นะครับอืม เอาจริงนะ mission นี้น่าจะไม่ได้ยากอะไรเลยเพราะว่าตัวละครแม่งแบบ เป็นตัวละครแก้ทางเลยอะ โกคูศึกชิงก็มีลด damage โกฮังก็มีลด damage แล้วด่านไม่กันลด damage จริงที่ว่าด่านสามารถหักเลือดเราได้แสนสองทุก turn ที่มันโผล่หน้าออกมาแต่ในเมื่อถ้าเราลด damage ได้เรื่อยๆอะ ด่านมันก็ตีไม่แรงหรือเปล่าเออ อย่างนี้ก็ไร้ผลดีครับ ก็คงไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วตอนนี้ ไปโกคูรับไปก่อน ถ้ามันกาดก็ถือว่ารอดไปแต่ถ้ามันไม่กาดก็รับเข้าไปเลยเต็มๆนะจ๊ะ เอาล่ะ ยังไงก็ตายครับ turn นี้อยู่ที่ว่าจะได้โจมตีอะไรก่อนไหมโอเคโกคูกาดสวย แล้วก็รับตินมาทั้งหมดเลย เปิดมาเจ็ดล้านห้านั่นแหละ แรงมาก จะเบิ้ลเหมือนกับครั้งก่อนหรือเปล่าที่มันตีไม่ตายซ้ำสองครั้งอย่างนั้นลด damage ไปอีก <laughs> คือตอนนี้แบบ ผมบอกเลยว่าบูฮังอาจจะตีเบต้าแปดปีไม่เข้าเนี่ย คือตอนนี้มันโดนลด damage สะบึ้มสะบั้มหนักหน่วงมากเลยอ่ะ มันจะมันจะเหลือ damage ไว้ตีเหรอวะเนี่ย turn เมื่อกี้คือใส่ไปเยอะมากนะ turn นี้ก็ใส่ไปอีกสองรอบสามรอบอะ ไหวเหรอวะบูฮัง เป็น mission ที่ว่า ดีที่ว่าทีมมันแข็งแกร่งก็เลยผ่านง่ายครับผมบอกเลยนะ เนี่ยคือมันตีเบต้าไม่เข้าอ่ะตอนเนี้ย คืออยากตายก็ไม่ได้ตายคิดดูแล้วกันไอ้บ้า เบต้ามันยังตีไม่เข้าเลยโดนลด damage แบบจนเหลือศูนย์แล้วตอนเนี้ย ไอ้โกคูเบต้าเบก็ลด damage ได้นะครับ ผมรู้แล้ว คือต่อให้ด่านมันตีเราไม่เข้าจากการที่เราลด damage ไปซ้ำๆเรื่อยๆใช่ไหมแต่มันมี damage ที่มันสร้างใส่เราได้จากการที่มันเริ่ม turn โดน damage แสนสองแต่ว่ามันจะไม่ทำให้เราตายเว้ย ซึ่งเราแม่งเหลือเลือดหนึ่งอย่างเงี้ย คือแค่โดนเตะธรรมดาเราก็ตายแล้วเพราะ damage ธรรมดามันหลักสิบนะครับ ดังนั้นเราจำเป็นเลยต้องว่าต้องมีลูกแก้วเก็บตามสีขึ้นมาก่อนอ่ะ ไม่งั้นเราก็ซวยแน่ๆครับ นี่คือประเด็นเลย ต่อให้ด่านตีเราเข้าหลักสิบแต่แบบ มันเล่นอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> เอาอย่างนี้ใช่ไหมอย่างเงี้ยน่าจะได้ เออแล้วก็ให้บาดักเก็บบอลม่วงแล้วก็ให้โกเกต้าเก็บบอลแดงด้านหลัง เพื่อเอาหิวเด้งขึ้นมา <laughs> เพราะว่าเราต้องสู้ด้วยการเด้งเลือดจากการเก็บบอลนะครับไม่งั้นสู้ไม่ไหว <laughs> โดนเตะหลักสิบก็ตายและเลือดเหลือหนึ่งอ่ะทำไงได้วะ โกฮังขอเบิ้ลโอเคสวยครับ สิบเอ็ดล้านแปดแสน เอาไว้รอแปลงร่างตอนสอง phase หลังนี่แหละคือโกฮังอ่ะ the แบกเลยเว้ยในสอง phase หลังของเราอีกรอบนึงสวย ก็ผมมั่นใจแล้วว่าบาดักไม่ตายแน่นอน โดนโกฮัง double ลด damage ไปเนี่ยก็คือ triple นะครับไม่ใช่ double ต่อให้เราไม่ได้เก็บไม้ตายแต่ว่าตัวแม่งเบิ้ลเก่งมากเราสามารถหวังเบิ้ลจากตัว passive ได้เลย แค่ว่า turn แรกของเกมไม่นับอืม turn แรกของที่เราเล่น <laughs> ไม่นับนะ อันนั้นแม่งเบิ้ลธรรมดาตลอด บาดักก็อัดเข้าไปฮะ ต้องรีบจบไอ้ phase หานี่ให้ได้ก่อนนะไม่งั้นเลือดแม่งลดเรื่อยๆอ่ะ คือเริ่ม phase ใหม่อ่ะเลือดผมก็เหลือหนึ่งนะเพราะแม่งเพราะแม่งลดไปแสนสองเลยนะครับ แต่ ไม่รู้ว่า turn หน้าแปดปีเบต้ายังอยู่หรือเปล่ามันยังอยู่ในร่าง standby ไหม ผมคิดว่ามันอาจจะหมด turn แล้วก็ได้นะ <laughs> แบบ turn ของร่าง standby อ่ะอยู่มานานเกินอยากตายไม่ได้ตายครับ คนอยากตายตายไม่ได้โดนตีไม่เข้า หรือไม่ก็โกเกต้าห้าปีอาจจะสามารถทำ damage จบได้ก่อนหรือเปล่ายังไง ปึ๊บ ไม่โอเคไม่ได้แล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ผมจะให้เบเกต้าชุบไปเลยละกันจะได้แบบเออเริ่มใหม่โกคูโกคูศึกชิงจะได้เก่งไปเลยไม่ต้องอะไรแล้วเบเกต้าชุบไปเลยห้ามเก็บบอลตรงสีไม่งั้นเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวเลือดเด้งอ่ะ มึงเตะกูมาเลย มึงโกงมากใช่ไหม <laughs> มึงโกงมากใช่ไหมเนี่ยทำ damage แสนสองทุก turn เนี่ยมึงโดนบอลเกงกิยัดเข้าไป ขอให้ติดขี้แล้วกันนะฮะ แล้วติดขี้ก็ไม่ตายเหรอนึกว่าจะตายยังไม่ตายอีกเหรอ นี่มึงยังรอดอยู่เนี่ย โอเค ก็ถือว่า เอ่อพูดเองละกันนะถือว่าแกน่ะยื้อให้โกฮังได้ stack เพิ่มไม่ตายไม่ได้อีกแล้วโอ้อะไรวะเนี่ย กูเหลือเชื่อจริงๆไป อยู่กับบาดักมาแล้วจะได้ support เอ ที เค แรงๆตอนแปลงร่างครับ อ่ะตีธรรมดา ตายไม่เป็นไรไม่เป็นไรอด stack เลยเก็บไม้ตายไม่ได้ โอเคกลับเป็นร่างบูเทงแล้วน่าจะกลับร่างไปเรื่อยๆน่าจะแบบว่าพยายามแบบถอนร่างออกอะไรเงี้ย phase ต่อมาน่าจะเป็นบูบูร่าง buff หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ โอเคทีนี้ก็จะ phase นี้ก็จะเป็นการที่ว่าล็อกตำแหน่งของเราแล้วก็สร้าง damage เหมือนเดิมนะไอ้ด่านบูฮังนี่แม่งสร้าง damage ต่อ turn ทุกร่างเลยปะเนี่ย เออแต่ว่าเนี่ยเหลือหลัก ห้าหมื่น damage ต่อ turn แล้วไอ้ phase แรก หกหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหก phase สองแสนสอง phase สามเหลือมา ห้าหมื่น มาแปดปีช่องหนึ่งไปเลยครับ แต่ว่าหลอดโดคังมาว่ะถ้าหลอดโดคังมาเราให้โกเกต้าไปยิงเลยไหมล่ะ จะได้แบบว่าเบิ่มเบิ่มสะเบิ่มสะบั้มแรงๆ จัดไป ไม่น่าไม่น่าตายเนาะ เออเรามีเลือดหกแสนนะตอนเนี้ยเอ้ยโอ้โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวนะ ถ้ามันใส่ไม้ตายนี่ผมตายนะน่ะ ความประมาทเป็นหนทางสู่การตายคือตอนแรกก็กะจะใช้ item แหละครับแต่พอคิดว่าแบบ ยังเหลืออีก phase นึงไงเก็บ item ไว้ใช้ phase ท้ายดีกว่ามั้ง เพราะยังไงคือหลังจากเรายิงหลอดดกคังเราได้ฮิวเด้งใน turn ถัดไปไงก็เลยคิดว่าเก็บ item ไว้ดีกว่า แต่หลังจากโกเกต้ายิงก็น่าจะถึกขึ้นแล้วแหละไม่น่าจะตายอะไรเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรมากมายครับ ได้ยิงหลอดดกคังด้วยติดคีร้อยเปอร์เซ็นต์ดกคังโหมด สามหลอดท้วน <laughs> เบิ้ลไม้ตายได้บอโอเคสวยรอบนึงก็ยังดีฮะ จะได้เพิ่ม เอ ที เค Defense เข้าไปอีก เจ็ดล้านติดคีร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อกี้แบบฟินมากเลยอะหลอดดกคังอีกรอบนึงสวยไปเลย เมื่อกี้ยัดหลอดดกคังเข้าไปสามหลอดติดคีสิบแปดล้านเลยมั้ง แบบว่าเห็นแล้วแบบ ฟินมาก โดนเตะไม่เข้านะฮะ ถ้าเป็นอย่างนี้นี่จบได้ turn เดียวหรือเปล่าเนี่ยแปดปีน่าจะยังไง มันดูแบบว่าไม่ได้ถึงมากเท่ากับช่วงแรกๆนะอืม ช่วงหลังก็คือบางมากเลยฮะ ผมเข้าใจแล้วตามสไตล์บูฮังเลยที่ว่าเหมือนพวกด่านโดคังอีเวนต์อ่ะใครที่แบบว่าไปเคยเล่นด่านเก็บเหรียญบูฮังเก่าๆอะไรเงี้ย ไอช่วง turn แรกๆ phase แรกอ่ะมันจะเก่งมากเว้ยทั้งความถึกความแรงอ่ะคือมากสุดแล้ว ถ้าเป็นด่านตามปกติอ่ะยิ่งผ่านไปนานหลังๆมันยิ่งเก่งใช่ไหมแต่ถ้าเป็นพวกบูฮังอ่ะ ช่วงแรกมันจะช่วงแรกมันจะเก่งเลยเว้ยแล้วก็หลังๆมันจะลงมาเหลืออ่อนตามเนื้อเรื่องอะครับที่ว่าเนื้อเรื่องเราแรกๆหลังจากดูดร่างก็เก่งแหละพอร่างหายร่าง drop ไปเรื่อยก็คืออ่อนลงมาเรื่อยๆแล้วอะไรประมาณนั้น นะครับโอเคจบได้ใน phase เดียวไปเลย งั้นเท่ากับว่าโกฮัง ultimate เขียวก็คือเป็นคนปิดฉาก phase ท้าย แล้วเรา stack มาตลอดทั้งเกมนะครับแต่ก็ยังไม่มั่นใจว่ามันมีกี่ phase กันแน่นะครับแต่ผมจะเริ่มไปอย่างนั้นแล้วกันผมจะไม่รออะไรแล้ว defense เก้าแสนจัดไปลูก ไปฮัง ตืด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 มัน stun ได้ปะเนี่ย กลัวท่าไม่ตายมัน stun ได้จังเลย เล่นดักหน้าอย่างนี้กูเสียวโดน stun อัดหน้ามากเลยว่ะ แล้วเป็นพิโกโลด้วยแบบมันมีสิทธิ์ในการ stun ได้หรือกูคิดไปเองกูหวาดระแวงไปเองหรือเปล่าเอาละมา ถ้า ถ้ามันไม่ได้มีพวก stun debuff อะไรก็จะดีเลยตอนนี้คือแบบ turn perfect มาก บาดัก support damage ห้าสิบ หน่ามาแล้ว อย่า stun นะ ไอ้เหี้ยแม่ง stun จริงกูถามจริงดิวะ โอ้ยบ้าบอคอหอยทอดแม่ง stun จริงด้วย ก็นึกว่าจะเป็นแบบอย่างอื่นนะลดดมงลด damage ซิลไม่ตายก็ได้แม่งเอา stun เลย โอ้ตายแล้ว แปลงร่างฟรีเลยกู แปลงร่างมาเท่ช่างงั้นน่ะ ไม่ได้ทำอะไรละ <laughs> ยังดีหลังๆมันยังง่ายไง แต่ด่านแม่งปั่นจริงนะเป็นแนวแบบก่อกวนน่ะ ถามว่ายากไหมไม่ได้ยากมากเท่าไหร่ mission ส่วนไอ้พวก Redzone น่ะมันยากตรง mission เว้ยเออถ้าเราจัดทีมอิสระมันก็ผ่านได้แล้วเพราะว่าทีมใหม่ๆมันเก่ง แต่กลับกันไอ้ด่านเนี้ยมันใช้ mission Powerful Comeback อะซึ่งตัวละครในทีมมันเก่งอยู่แล้วไงก็เลยเป็น mission ที่แบบไม่ได้ยากเท่าไหร่ครับแค่ด่านมันก่อกวนเราเก่งเฉยๆ แต่ก็เหมือนเดิมครับ Redzone ทุกด่านเล่นประมาทไม่ได้ต่อให้อ่ามันจะอ่อนไปตามยุคสมัยอะแต่ถ้าเรายังมีความประมาทอยู่ในตัวเนี่ยแล้วก็แพ้ได้ง่ายๆนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนเลย คือด่านมันบางมากครับห้าปีตีคิติดเบิ้ลเนี่ยน่าจะฆ่าได้เมื่อกี้แบบยิงไม่กี่ล้านคือเลือดแม่งหายหลายหลอดมากเลย เนี่ย มันดูบางมากๆถ้าเทียบกับด่าน Redzone อื่นๆเนาะ เบิ้ลธรรมดารัวๆเลยฮะ อย่างนี้ damage อาจจะไม่พอนะเนี่ย คิดว่า แปดปีสิบล้านอืม พอไม่พอเดี๋ยวมาลองดู อืมติดคี เบิ้ลธรรมดาอีกแล้วไม่เอาดิชมรมคนเบิ้ลธรรมดาแล้วไงวะเนี่ยเจ็ดล้านแปด ผมว่าถ้าเมื่อกี้มันเป็นเบิ้ลไม้ตายอะ damage อาจจะพอคาดอยู่นะ ไม่พอละแม่งไม่คิ ตอนแรกก็คิดในใจนึกว่าด่านแม่งเป็นด่านเกมเร็วสุดท้ายแม่งด่านเกมอย่างยาวเลยยาวเพราะแม่งยื้อไปยื้อมาเนี่ยโดน stun โดนซิลโดนล็อกเนี่ย ไม่ได้เล่นสักทีแม่งเอ้ย มา ไม้ตายไม่ถึงอีกละ มา งี้ก็ได้ เพื่อเป็นความชัวร์ว่าโกฮังเราจะไม่โดนนั่นแน่ๆครับเราจะไม่โดน stun แน่นอนให้พ่อโดนแทน ให้พ่อรับกรรมไปแล้วกัน แม่งเอ้ย อยู่กับพ่อไปอะแหละ โอเคอย่างน้อยก็โกคูศึกชิงมีเบิ้ลมาให้การันตีนะครับ ฝากพึ่ง damage ได้อยู่ เอาจริงๆนี่โกคูศึกชิงกับโกฮัง Ultimate มีความคล้ายกันมากเลยนะ ทั้งเรื่องการตีเบิ้ลมีการ์ดแล้วก็ตีเข้าสีได้อะไรเงี้ย คล้ายๆกันมากเลยพ่อลูก เผลอๆนี่พ่ออาจจะฆ่าได้ก่อนหรือเปล่า โอเคเหลือโอกาสให้ลูกได้ยิงบ้างจะได้เผื่อเก่งครั้งต่อไป มาสิบสามล้านยิงเข้าไป บุบะบุบะ นั่นแหละยิงหนึ่งครั้งพอตายแน่มึงหรือไม่ตาย ตายอยู่แล้วเหลือเหลือแค่นั้น มีอีกเฟส เยอะมากเลยเกมยาวชัดๆน่าจะเฟสท้ายได้ยังมันจะจบยันคิดบูหรือเปล่าเนี่ย เออจะเป็นคิดบูหรือเปล่าวะ เฟสนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับมาลองเช็คกัน เอ ที เค บวก สามเปอร์เซ็นต์ ต่อ turn ที่ผ่านบวกสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือเราก็ต้องรีบจบด่านให้ไวที่สุดที่ทำได้เพื่อให้มันได้ อ่าไม่ให้มันเก่งไปกว่านี้นะและไม่รู้ว่า เอ ที เค บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเยอะขนาดไหน เพราะคิดว่าดั้งเดิมตอนนี้อาจจะแรงอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยถ้ามันได้บวกครบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่อันตรายมากๆนะครับเราก็ต้องรีบจัดการไปก่อนละกันจังหวะนี้ เพื่อไม่ให้มันได้บานปลายไปมากกว่านี้นะฮะโอเคแปดปีช่องหนึ่งไป บาดักก็ช่องสองไป หรือไม่อย่างนี้ดี น่าจะโอเคกว่าปะ อืมอย่างนี้แหละ เผื่อมันเผื่อด่านมันบางมากๆก็ได้มั่นใจเลยว่าสองคนแรกจัดการได้ ห้าหมื่นอุ้ยมันตีแรงมากเลยว่ะ ขนาดมันยังไม่ได้ เอ ที เค จากทุก turn นะเนี่ย เตะแปดปีเก้าหมื่นห้าหมื่นได้ยังไงวะ แปดปีนี่กัน damage ครบแล้วนะเล่นช่องหนึ่งด้วยนะ แต่แม่งอย่างบางเลย <laughs> โดนต่อยไปสองหลอดเมื่อกี้ โอเคก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อนะเองอะตีแรงมากแต่เองก็บางมากเช่นกันกล้ามตั้งใหญ่มีโบลี่เป็นไอดอลวะเนี่ยเอาละอัดเข้าไปอืม อีกรอบนึงสวย อย่างนี้ผมมั่นใจแล้วผมมั่นใจเลยว่าห้าปีโกเจต้าจัดการได้สิบสี่ล้าน จัดเข้าไปไม่ถึงยี่สิบสี่คินะฮะ <laughs> ตีคิไม่ได้ ยังไง โอ้ได้แล้วอย่างเงี้ยโอเคสวยน่าจะจบแล้วครับ มันจะมีเป็นร่างคิดบูต่อไหมมาลองดูกัน ผมเช็คในผมเช็คในรายละเอียดมันมีแค่สี่เฟสไม่ใช่เหรอวะโอเคจบแล้วให้ตายเถอะ สรุปคือยังไม่เจอคิดบูจริงด้วยนะ <laughs> ไม่ได้มีคิดบูอะไรแบบทิ้งท้ายให้โอเค รอคิดบูในเวนด่าน Redzone ต่อไปในอนาคตละกันนะครับก็ ประมาณนี้สำหรับ Redzone บูฮัง mission Powerful Comeback นะอย่างที่บอกว่าทีมมันก็แข็งแกร่งอยู่แล้วแหละพอมีฮังตัวเก่าเนี่ยที่มันได้เพิ่ง อี ซี เอ ไปอ่ะมันก็เล่นสบายนะครับผมอืม น่าจะเป็นอะไรที่หลายคนน่าจะผ่านกันได้ไม่น่าจะยากอะไรกันเนาะ นั่นแหละครับตามนี้นะฮะใครใช้ทีมไหนในการเล่นผ่านหรือว่ามี ตรงไหนจะมาช่วยให้กับผู้เล่นคนอื่นเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้ว่าเออคุณใช้อย่างนี้นะมีแนวทางยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ดูผ่านผมก็น่าจะได้แล้วแหละมันก็เป็นด่านที่แบบไม่ได้อะไรมากพยายามเก็บเลือดหิวเลือดในช่วงเฟสบูฮังให้ดีก็เพชรที่ได้มานะครับเก็บไว้รอเปิดโกฮังตัวใหม่วันที่สิบห้านี้เดี๋ยวเจอกันนะครับโอเคคลิปนี้ไปเลยครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ